โอ้หมหงดกคัก ดกคักดกแน่ ป้าเถอะ เป็นร้อยหน่วยพอได้อยู่นี่เนาะ เออโถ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  หมหงงามครับพี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็เริ่มสุกเริ่มเฮิม ทั้งเทิงก็เริ่มออกหมากออกหน่วยออกมาเตะครับ <laughs> ทางพุ่น สร้างนงกำลังสิดเบ็ดครับ โอ้ดึงเอาดึงเอาเลยเนาะ เอาอันนั้นคือปอมมันบ่
ครับฟอร์มมัน
อันยาวๆน่ะ
แม่นครับ
โอ้
มันก็
บรรยากาศโคกหนองนายามแลงเด้อพี่น้องเด้อ ป้าโถ สิมีฝนอีกบ่มื้อนี้เนาะ มืดครึ้มมาแล้วครับพี่น้อง ทางอำเภอคำตะกาอำเภอวานอนครับ มืดมาเลย โอ้ปั๊มมันสิลอยจังสั่นติ เบิ่งปลาที่มันได้ครับ โอ้พุ่นอ่ะ นี่ตัวงามๆเลย ใส่กระมังอย่างไงเลย โอ้ นี่พดหน่อยออกมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครั
อุ้ยสบายดี
บ
โอ้ ขาไหม ขาก็ไงแต่ว่า
ซอยนี้ผมคุม
โอ้
ขาใหญ่
ขาใหญ่ได้นี่ ขาใหญ่ขาโจ
ซอยนี้คุมนะลูกโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าโถ
โอ
โอ้ยมันคือ้เขากล้องไงวะ
โอ้ โอ้
โอ้ตัวใหญ่ตัวเนี่ย ที่ผ่านมาไม่แบบนี้นะ โอ้ อยากเขากล้องไว้แล้ว
โอ้
โอ้ย
หมานแต่ว่าสร้างหนองไหม
โอ้ หลานละ
โอ้ คุณน่ะ มันก็ตื่นบ่
ตื่น ตื่น
โอ
เอ้ยอะไรเนาะ
้
ขาดป่ะ
รุดจากเวียดเดี๋ยวมันโตจากน้ำ
<laughs>
จากเวทเองได้เวทคือเมียนเดียวบัด
กระตื่นเนาะ โอ
กระตื่น้
ยแขนอันตันดีแท้
แม่นบ่
อุ้ย
โอ้รุดตัวไหน
อุ้ยโอ้ยเห็นหงแล้วตัวนี้
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
<laughs> โอ้เนาะ
เห็นบ่ลูก
<laughs> โอ้ <laughs> คนน่ะ <laughs> โอ้
เห็นว่าป่าพุ่นน่ะ ป่าบ่คงข้างหน้าเฮา
<laughs>
หลายก็ซิดคือมันกินตัวเฮา
โอ้ยรุ่นแต่รุ่นเดียวกันเลยเนาะ
นี่หลายใหญ่สุดละ ปลานิ่นใน ครับบ่แม่นปลานิ่นซีพีบ่แม่นปลานิ่นหมันนะ
ปลานิลธรรมชาติเนาะ
นิ่นธรรมชาตินิ่นขยายพันธุ์
โอ้
เป็นมาเป็นปลาป่ะ
เอาชัดหลายแน่ โอ้ สดๆเลยตัวนี้
สดเลยเมื่อนั้นญาติกันกิน
โอ้ ไฟทางนี้เป็นทาสีแล้วครับพี่น้อง ทาสีแล้ว สีสันสวยงามครับ สีเม็ดมะขามครับผม โถ สีเม็ดมะขาม โอ้อย่างสวยเลยครับ โอ้พื้นทางในกับทางนอกมันบ่คือกันเนาะ
โบตัวนี้มันเป็นพื้นขาวเนี่ยครับ เป็นพื้นคือตัวนี้ แผ่นสีขาวตัวนี้มันเป็นแผ่นสีออกเหลืองเนี่ยครับ
แม่นบ่
แผ่นนั้นนะ
อ๋อ เพราะมันมีลายเนาะ
เป็นสีของมันเหลือง เป็นสีครับ
โอ้ ทาเดี๋ยวก็สวยงามเลยทีเดียวครับ โอ้
ช่วงบ่ายเหยียบไปเลยเนี่ย
ฮ้อนเลยติ
โอ้แสบ
เออ <laughs> ทำการทาโดยช่างโหน่งครับ นี่จักรอบละสองบ่
สอง
โอ้ สองรอบแล้ว ก็ทำไปก่อน โอ้ เอ้า คล้ายๆกับ คล้ายๆคนละสีเนาะ
แม่นครับ ยามแห้ง ยามแห้งมามันก็สีเดียวกัน
<laughs> เออ ตอนท่าเนี่ยแบบคล้ายๆคนละสีเนาะ <laughs> อืม อืม
พ่อบ่เนาะ
บ่พอเหลือบ่หลายครับ
เอาไปเอาอยู่ในห้องนะ โอ้คือกันละกันเนี่ย ปั่นข้าวหนึ่งคือขา
วูดเทค อืม
เทควูดเทควูดเทควูดเทค
อืม
ว้าย
โอ้เสียงฟ้าฮ้อง
มาสลองนะ
ฝ่าตกเด้
<laughs> มาสลองสีแล้ว
แข่งกันเด้
<laughs> โอ้บันไดก็ทาแล้วครับพี่น้อง ทาแล้วก็สวยงามครับ สีเข้ม สีเม็ดมะขามเข้มครับ สวยงามครับ นี่เป็นหน้าบ้าน ทางระเบียงนี่ท่านได้ทาครับ เดี๋ยวมันทามืออื่นครับพี่น้อง ทามือนี่ค่ำแล้ว ทักทายยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศก็อยู่ที่ สำนักงาน YouTube แลนด์ ดินแดนสองฝั่งโค้งครับผม นี่ครับ หรือว่าโคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าครับ อู้ทางพุ่น ฟ้าเหลื่อมแม่มาบแม่มาบด้วยครับ ฝนสิมาครับพี่น้อง หญ้ากำลังเขียวงามครับ โอ้เป็ด มันมากินห้ำตัวนี้ตัวนี้ <laughs> เป็ดแหบกินห้ำไหม <laughs> โอ้ สะห้ำเลยเป็ดไหม พูดอ่ะโอ้บกตั้งหลาย โถ โอ้ หิวบ่ หิวบ่ ตัวนี้สี่โต ทางนั้นเด้ โอ้ อุ้ย อุ้ย หิวบ่นี่น้อ เออ ลูกน้อยแปดโตครับ ฮ่าฮ่า มีลายขาวตัวหนึ่งครับ <laughs> ลายขาวด่าง ลายขาวด่างหนึ่งตัว แล้วก็ขาวล้วนหนึ่งตัว ทางนี้ดิ ทางนี้เป็นไดนี่ อุ๊ย อุดุด อุดุด คอกนี่ครับ เสริมขี้แกบครับ ขี้แกบมาถมเรื่อยๆ สิเป็นปุ๋ยไปในตัวครับพี่น้อง อู้ ตัวนี้ตัวบักใหญ่เลย โอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย พุ้นน่ะ ไปนอนกองกันอยู่พุ้นบาดนี้ เฮ้ ลอยลาย ลอยลายเลย อู้ย ออกคักออกแน่เนาะพี่น้องเนาะ ตั้งว่าแปดตัว อีกบ่ดนบ่าวนิพนธ์ก็สิได้ขยายคอกออกอีกแล้วครับ แต่ว่ามันบ่พอกันอยู่เนาะ นี่ก็สี่โต โอ้ บรรยากาศโคกหนองนายามแลงเด้อพี่น้องเด้อ โคกหนองนาของบ่าวนิพนธ์คำตากล้าครับ โอ้ น้ำในก็ยังหลายคือเก่าครับ นี่ครับ โอ้ เอาละครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับเด้อ ที่เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์โดยดีมาตลอด พ้อกันคลิปใหม่มื้อหน้าในเวลาประมาณเดียวกันนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ